ครับเดินเร็วขึ้นแล้วครับทางด้านของมุมน้ำเงินสิงห์อุดร ห่างไม่ได้ครับห่างนี่โดนแข้งซ้ายของคีรีหลวงนะครับ ช่อห้าพยัคฆ์ โคราชทั้งคู่นะครับ แดง23น้ำเงิน25เมืองมวยเมืองกีฬาครับลูกหลานยักษ์สุ ปั๊มแล้ว ปั๊มตีไหม กระจ่างสักทีครับวันนี้ประกอบส่งข้อความมาแล้วส่งดัตฟอยนะครับคุณพิเชษ เท่ดีเหมือนกันแต่นกตานีมันไม่มีผมแต่นกตานีมีผมอยากจะทำมั่งเหมือนกันนะ
ต้องใส่วิกเลยนะ
ใส่วิกหน่อย
มาขยับเดินมาครับสิงห์อุดรควบใน เอาละครับ แหมนี่ก็นักชก ไม่ต่ำกว่า 5-6 ค่ายเลยครับสิงห์อุดร เอาฟัด กระดูกชั่วโมงบินดีนะครับแต่ว่าวันนี้ดูครับคีรีหลวง แม่น้องก็อยากจะแจ้งเกิดเหมือนกันครับโอ้ยเตะซ้ายไปที่บริเวณต้นแขนก็ผลักออก ไม่ปะทะด้วยครับถีบขวายันไว้ ซ้ายมาปะทะกันกลางอากาศใจตรงกันถีบขวายันไว้อีก สิงห์อุดรถึงตัวต้องลุยเลยครับสิงห์อุดร เชิงมวยอาจจะเป็นรองครับ
แม่จังหวะของคีรีหลวงนะครับ พอเปิดเกมขึ้นมายกที่3นี่ครับซ้ายทีขวาทีนะครับเหลี่ยมตัวนี่จัดจ้านเลยดีครับอ่ะดูครับความมั่นใจของเขาจะกลับคืนมาได้ไหมครับ8ไฟไม่เคยชนะใครนะครับ ไฟนี้ไฟที่9 3 ปีแล้วคีรีหลวงดันแทงเข้าไปทีครับสิงห์อุดร วันนี้เสียเดชมาเองเลยเข้ามากดตีเข้าซ้ายนะครับแมปเข้าไปกระชากครับทุบโอ้โห
โอ้
หักคาเชือกสู้ด้วยพลังฮึด
ย
อ่ะใครๆก็อยากเกิดนะครับตอนนี้เอา จังหวะตั้งกำแพงหน้าไว้ครับคีรีหลวงโดนเกี่ยวแข้งขวาโอ้ยดูครับจังหวะเกาะใน ไม่ต้องมีชั้นเชิงนะครับตอนนี้ปะทะกำลังลุยกันเลยทีเดียว
ตีได้ไม่ได้ครับ สี่คิงเกียรติพญาไทครับหลังมุมน้ำเงินซับเทรนเนอร์ของเดชเพชรสีทอง ครับ ครูหวนครูมะละกอมา มีพี่กุหลาบขาวทีมงานจิตเมืองนนท์เข้าไปเสริมด้วยครับหลังมุมแดง รอคู่ต่อไปนะครับ ตั้งไว้ตีได้ไหมเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะแหมยังไม่เจ็บครับไพฑูรย์กับการบอกว่าแงะแงะออกมาดีกว่าครับกลางเวที
มาเล่นนอกกันใหม่นะครับเล่นนอกกันใหม่
กลางเวที
ขยับเสียบด้วยซ้ายเอาละครับดันขวางหน้าไว้ แม่ถ้าขวางได้นี่มาครับมีโอกาสมากระแพงหน้าไปอีกคีรีหลวง คีรีหลวงนี่อย่ารับเยอะนะครับ อย่ารับเยอะนะครับเดี๋ยวแม่หาชัยชนะไม่เจอต่อนะครับ ต้องขยันครับคุณเป๊กกี้
ดูครับแม่ต้องขยันอย่างนี้ครับแข้งซ้ายโอ้ยมาโดนเตะตัดล่างลงไปครับแม่เสียงจังหวะคีรีหลวง ดันแทงไปทีนะครับตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วสิงห์อุดรหยุดไม่ได้แล้วตีเข่าเป็นพายุ
ครับสนุกครับ
ยกที่แล้วแข้งซ้ายน้อยไปนิดนึงครับคีรีหลวง ในขณะที่สิงห์อุดรนั้นมีลูกขยันนะครับขยันเดินขยัน ปล้ำฟัดนี่ครับเอาละครับกลับมาคุมเกม แม่กองเชียร์แฟนมวยบอกว่าคีรีหลวงเดินหน่อย เดินเจาะขวาล่าง เอาแทงแกบซ้ายไว้ ผลักออกตีได้ไหม ตี แม่จะตีเขาโดนเขาตีซะก่อนครับ คีรีหลวงนี่เอาไงดีครับวระยะแล้วหมัดไม่ออกครับ สายของไปทีหนึ่ง โอ้โหโดนกระทุ้งเข่าโอ้3 ดอก หนีไม่ออกครับ
ครับมา
ถือว่าสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน คีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ไปครับ